สวัสดีครับคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Banoom Gamer วันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนชื่อ ชื่ออุบอีฟนะครับ เดี๋ยวขึ้นชื่อเออ TikTok ไว้ให้ตรงนี้ อ่ะ ไปค้นหาเอง
อืม ไปติดตามด้วยนะไอ้พวก พวกคนดี
<laughs> อ่าพวกสนิทซะอีฟมีไหนเอ่ยอีฟมีไหน
วันนี้เราจะมาทำอะไรจ๊ะ
วันนี้เราจะมาปล้นคนใน Roblox เฮ้ยปล้นบ้านคนใน Roblox
อ๋อ แล้วจะมีตำรวจไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีเราจะปล้นแบบปล้นไปเลย ฉันขอไปสร้างบ้านก่อนนะ
โอเค แต่ว่าแป๊บหนึ่งเราเราขอเข้าเกมก่อนอะไรไม่เข้าเลยเนี่ยเข้ามาละ
เฮ้ยอ่ะมีไหนมีไหนมีไหน ฉันมีนี่ฉันมีนี่
มินี่มินี่มินี่
มีนี่เอาแกไปทำอะไรแกถึงมีนี่
อยู่จุดเกิด
ดูจุดเกิด
เป็นสีแดง
จุดเกิดสีแดงไหนวะ
ฉันเป็นตัวสีแดง
กูเห็นแต่ไอ้ผู้หญิงยืนเหมือนจะกู้ซื่อกึกเดือกกูนี่เนี่ย
<laughs> ฉันเป็นตัวสีแดงอ้าว
ไหนอ๋อไอ้นั่นเหรอ <laughs> อะไรอะ
ไอ้ที่กำลังกระโดดกระโดด
เออโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
ไปกัน เอาปล้นบ้านคนนี้ก่อนเลยไหม
ไม่ ไม่ตามตามฉันมาเดี๋ยวฉันเสกรถก่อน
<laughs> โอเค
ไม่ใช่ดิ นี่อันดับแรกเราต้องเอารถก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราจะไปปล้นคนเดี๋ยวเราต้องเสกเราต้องมีรถ
มีรถ
รถ แบบนี้ นี่ฉันจะเอา บี เอ็ม เลยนะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เหรอ แต่ฉันปั่นจักรยานไป
ใช่ <laughs>
บีเอ็มของมันน่ะดู
ขึ้นมาขึ้นมา
บี เอ็ม ของมันดิ
ขึ้นมาก่อน
นี่ไม่เลยฉันขึ้นอันนี้เองฉันไปปั่นจักรยานอ้าว
นี่ อุ้ย บี เอ็ม ของฉันเป็นไงโคตรแรง
อีฟอีฟไปไหนเรายังไม่ได้สร้างบ้านเลยอ่ะ
ไปสร้างบ้านก่อนเถอะ นี่ตามมาเดี๋ยวฉันพาไปสร้างบ้าน
เย
นี่สร้างตัวนี้แหละ
้ สร้างเลยสร้างเลย
แป๊บนึงขับเลย
เอา กูครับอะได้นี่ กระโดดก่อนเออ
กดกระโดดดิ
เอา กูจะออกแล้ว อีฟสร้างบ้าน
มานี่ฉันจะสร้างบ้าน
บ้านหลังไหนฝั่งนู้นไหมฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
นี่บ้านหลังนี้ นี่เป็นไง
เย้ <coughs> ชื่อเราบอกแล้วครับแอดพีอีมาเล่นได้นะ
อุ้ยโจรคนแรก
<laughs> จง
โจร โจร ไอ้ รู้ไหมที่จริงคนนี้คือใคร
ใคร
การ์ตูนการ์ตูนจอยบาร์
การ์ตูน เอาการ์ตูนจอยตามเหรอ
ช่างมันมันก็แค่ผู้บุกรุกโดยไม่ได้รับอนุญาต
อีฟล็อกล็อกบ้าน
มีผู้บุกรุกมา
ทุกคนที่บ้านของเราเองนะ
นี่มีเพลงด้วย
อย่าเอาเพลงติดลิขสิทธิ์มานะเว้ย
ไม่ติดเพราะว่าอันนี้เป็นถ้าติดลิขสิทธิ์ Roblox จะไม่เอามันหรอก
โอเค
เอาเปิดไม่ได้ว่ะลืมเติม Robux แต่ว่าเติมแล้วขอเปิดก่อน
เติมแล้วเราเราเราอ้าย ใครมาทำบ้านกู
โอ้ยไอ้ไอ้โจรไอ้หมวกกันน็อกมันจะเข้าบ้านฉัน
อีฟปาเราไปปล้นบ้านคนอื่นกันเถอะออกเออกูออกไม่ได้
ไม้เดี๋ยวค่ะ
อีฟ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 ออกออกออกก่อนเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง
มานี่ฉันปลดล็อกแล้วออกอย่าง
เย่
เฮ้ยเราไปปล้นบ้านข้างหน้าเราดีกว่านี่
เฮ้ยไอการ์ตูนไปปล้นบ้านเหมือนกันไปปล้นบ้านมัน มึงใครนี่
นี
กูหนุ่มเองนี่
่ เฮ้ย
ไปกูกูจะหยิบจับนี่ เฮ้ยอีฟขโมยกันขโมยขโมยขโมยแล้วเร็วขโมย
เฮ้ยระวังเขาแบนนะ
มึงใครนี่ หนุ่มเอง เราคือหนุ่ม เราคือหนุ่ม หนุ่ม
เออ
ฮะก็หนุ่มไงเนี่ยทำไมเออ ค้าง อ้าว ค้างทุกคนมันค้าง ช่วยด้วยเออ มันค้างเออกลับมาแล้ว <coughs>
มานี่ตามมา
ตามมาไหน ไปปล้นบ้านคนอื่นกัน
นี่วันนี้เราก็จะมาปล้นบ้านคนอื่นกันแบบอร่อยแบบเอาเงินไปกินเลยอร่อยมาก
<laughs> ว้ายว่าการ์ตูนสวยอ่ะ
เฮ้ยเจอตู้เซฟแล้วเราปล้นดีกว่า เฮ้ย มันถืออะไรวะฉันมองไม่เห็น
<laughs> อีฟ เราไปเราไปปล้นบ้านคนอื่นกันต่อไหม เราจะไปบุกรุกบ้านคนอื่นนะครับและและอีไม่ยิงนี่ไผ่นี่ อีไม่ยิงผมขาวนี่ไผ่ผู้หญิงผมขาวนี่คือใครครับพี่อีฟ
มานี่ฉันจะปล้น
มึงจะปล้นอะไร มึงจะปล้นอะไร ใครมากดกิ่ง
อีงอกมากดกิ่งอีงอกมากดกิ่ง
<laughs> อีฟเราไปออกทางดาดฟ้าก็ได้เอ้ยทางระเบียงก็ได้เว้ย เอาทางระเบียงก็ได้ กูออกทางระเบียงก็ได้เว้ย ไม่งอหรอก เอากูออกไม่ได้อีก มึงก็ล็อกหาห้าอย่างว่าการ์ตูน จะกดทำไมอีงอก งอกกดทำไม เฮ้ยใครอ่ะอีฟ อีฟยังอยู่อยู่ปะ
เฮ้ยอีป้ามันจะมาระเบิด
<laughs> ไปออกไปกันอีฟออกไปเถอะ อีฟมึงล็อกบ้านอย่างเอ้ยกูขึ้นรถคนอื่นเลย กูขึ้นรถคนอื่นหนีไปแล้วอีฟอีฟตามมารถสีม่วงเนี่ยรถสีม่วงออกมาบ้านการ์ตูนเนี่ยรถสีม่วงเนี่ย ออกไปดิอีฟมันอยู่ปะ ทุกคนอีฟมันยังอยู่อยู่ปะ ออกมา <laughs> เฮ้ยอีฟฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง อีฟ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 จะไปปะปห้าปหกจิ้งจอกยัดไส้ กระโดดก่อน เอ้า บักอีก อีฟไปไหน ทุกคนอีฟหาย เราไปบ้านอีฟกันอีอีฟยังไม่ปลดล็อกบ้านให้กูเลยเอ้า เอ้า แล้วอีอีฟไปไหน อีแดง อีแดงไปไหนอะ ทุกคนอีฟหายอันนี้เออเอออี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 โง่ เฮ้ย อีฟหาย อีฟไปไหนอีฟ อีฟไปไหน แล้วมึง แล้วบ้านมึงทำไมเป็นอย่างนี้ ก็บ้านอย่างนี้เลย เราสักครู่นี้คือบ้านฉันนะ บ้านฉันมึงอย่ามาปล้นนะอีฟ ทุกคนอีฟหายไปไหนไม่รู้ อ้าวอีฟวางสายไปแล้วทุกคน ช่างมันเถอะ รีบเข้าบ้านกัน ฝนหยุดตกแล้วเหรอ เดี๋ยวฝนกลับมาตกอีกแล้ว แล้วพอกูเข้าไปอ๋อฝนหยุดตกแล้ว อีฟวางสายแล้วทุกคนทำยังไงดี ล็อก เปลี่ยนสีบ้าน สีน้ำเงินไปเลย โอ้สีน้ำเงิน บ้านทุกคนบ้านฉันกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วนะ ทุกคนอีฟหายอุบอีฟอุบอีฟอุบอีฟหาย ทุกคนอุบอีฟหายไปแล้ว เอาไงดีแล้วมาปล้นบ้านคนอื่นดีกว่า ปล้นบ้านใครก็ไม่รู้ บ้านอีฟเอ้ยอีฟแสดงว่าอีฟหลุดออกแล้ว อีฟไปคนอีฟไปที่อื่นไปทำไมอีฟไปที่อื่นทำไม อ้าวแล้วกูออกมาจากบ้านกูแล้วกูลืมมันบ้านกูมีไหนเนี่ย ลืมอ่ะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยสร้างบ้านใหม่เรามีกำลังมากพอ บ้านหลังนี้ไหม บ้านหลังนี้เจ้าของอยู่ไหมอีงอกเจออีงอกอีกแล้ว อีนี่ล็อกบ้านหรือเปล่า อีนี่ล็อกบ้านหรือเปล่าเอออีนี่ไม่ล็อกบ้านด้วยเอาดิ ยังไงไปบุกรุกบ้านคนอื่น แต่เอ้ยตอนแรกว่าจะขโมยแล้วขโมยไม่เป็นอ่ะมันขโมยยังไงทุกคน ช่วยบอกเราหน่อย แล้วมัน เอ้า บั๊กแล้วทุกคน เฮ้ยเราไปขโมยรถบ้านอื่นดีกว่าไหม เราไปขโมยเออ อีบ้าอีฟหายอีกแล้วอะ ทุกคนอีฟหายอ้าวแล้วเราติดอยู่ในบ้าน เอ้าอะไรเนี่ยเราติดอยู่ในบ้านแล้วเราออกยังไงอะ เฮ้ย ไม่นะเฮ้ยออกฉันติดอยู่ในบ้าน ทุกคนช่วยด้วยฉันติดอยู่ในบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมง เข้าบ้านคนอื่นมาแท้ๆ อ่าแล้วบ้านของฉันก็หาย ตลาดจ้า ตลาดจ้า แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ไปที่ตลาดจ้า ว้าวมีไอติมมาขายด้วยไอศกรีม ไอติมยี่สิบบาทคนขายไม่อยู่ใช่ไหม อีเจ <laughs> เจออีเจด้วยไม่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  เจออีเจด้วยอุ้ยอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยมันเลื่อนได้เหรอ ป้า ทุกคนอีฟหลุดอีฟไปเล่นแมปอื่นไม่เป็นไร เรา ขับรถไป ขับรถอะไรไป อืมสเก็ตบอร์ดเป็นไง ฉันเออ ใครมาทำฉันใครทำฉันตาย <laughs> ใครทำกูตาย กูเริ่มใหม่เลยอ่ะอีอีฟก็หายโอ้ย ทุกคนอีฟหาย <laughs> มาฟ้าไปหาตายอยู่ เครื่องร้อนเลยทุกคน ดูดู รับอะไรดีจ้าเออลุก ลุกแกลุกบัดเดี๋ยวนี้ แกมาทำอะไรบัดเดี๋ยวนี้ จะลุกลุกลุกแล้วก็ลุกลุกลุก ตอนนี้สิบสองนาทีแล้วนะอัดไปบรูคบรูคฮาเว่นนะครับใครอยากเล่น โอเค พอออก ออกจากแมปนะ เอา เดี๋ยว อ่ะถ้าใครอยากเออ add add เรามาเล่นก็ ชื่อก็ตามเนี้ย N O M ศูนย์เก้าสี่แปด นะครับ โอเค บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย